สวัสดีครับ จะเป็นการแข่งขันยิงปืนยาวนะครับ ระหว่างหนึ่งสาวสวย กับสองหนุ่มหล่อครับผม พร้อมเริ่มได้ครับ กระสุน5นัดนะครับ5นัดบรรจุ เป้าอยู่ที่50เมตรนะครับ
งานนี้มีขายหน้า
ทั้งหมดจะเป็น457นะครับ CZ ครับผม CZ 457 Jaguar ครับผม ส่วนลูกกระสุนนะครับจะตามถนัดนะครับ จะมี CCI อากิล่าและอีเล่ครับผม ตามชอบครับ สาวสวยครับ ครบ5นัดแล้วเหรอครับ
ครบแล้วค่ะ
ทุกคนครับครบ5นัดยังครับ โอเคตรวจเป้าก่อนครับตรวจเป้าก่อนถ้าครบ5นัดแล้วจะเพิ่งออกข้างนอกนะครับ
ไกลมาก
ครบแล้วนะครับเคลียร์ปืนครับเคลียร์ปืน
โอเคครับปืนเคลียร์
โอเคครับเคลียร์ปืนพร้อมตรวจเป้าครับ
หลุดอ่ะ
ถือเป้าไปด้วยครับ
หนูว่าห นูไม่เข้าแน่ๆเลย
หลุด
ถือเป้าไปเปลี่ยนด้วยครับผม เดี๋ยวเราจะไปตรวจเป้ากันนะครับ
งานนี้มีขายหน้านะ
เราจะเริ่มจากขวาไปซ้ายนะครับ
ตอน test อะตอน test มาดีนะตอน test มาดี
เนี่ยครับ
นี่ก็หลุดไปเยอะเลยอะ
จะมีของ
ยุ้ยสั่นอะ
ป๋าตั้มนะครับดีเจหนุ่มแล้วก็น้องยุ้ยนะครับ
ลองดู
งานนี้มี
งานนี้มีขายหน้าแกยุ้ยเนี่ยเนอะดูหลุดไปเยอะ
หลุดหลุดข้างล่างเห็น
หลุดไปสีขาวนู่นแหละ
เชิญครับดูเป้าของดีเจหนุ่มก่อนครับ นับแต้มครับป๋า10หลุด
8
เท่าไหร่นะครับหลุด3นะครับได้เท่าไหร่นับแต้มครับ
นับแต่นี้ใช่ไหม
ใช่10 10
20
20 20นะครับป๋าตั้มครับป๋าตั้ม โอ้โห
หลุดสอง
ป๋าตั้มหลุด2 30นะครับ ใช่ไหมป๋า30เนาะ
ไม่เข้าอะ
ยิงกี่นัดเนี่ย
ทำไมมันหลายรูจัง
ยิงกี่นัดเนี่ย
ยุ้ยมายิงด้วยเปล่า
ยุ้ยยิงป๋า
เออใช่ใช่ใช่
เอา หาเป้าไม่เจอของตัวเองมีสองนัด
ของตัวเองมีสอง ว่าแล้ว
เดี๋ยว
นักกีฬาหลงเป้า
มีการหลงเป้าครับ
แล้วดูหาเป้าไม่เจอเนาะ
มีการหลงเป้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาไป